เรียบร้อย <laughs> ซัดเลยแล้วกันปืนใหญ่ ผมบอกเลยนะ ถ้าเกิดว่าผมเกิดทันเนี่ยบางระจันคงไม่แตก ภารกิจในวันนี้นะครับเราจะมาเล่นโหมดหล่อหลอมไร้ขีดจำกัดและนี่คืออาวุธที่เราใช้นะครับผมปืนใหญ่บางระจันของเรา นี่ โอเค หาแมทเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วไหนเอ่ยปืนใหญ่บางระจันของเรานี่ครับปืนใหญ่บางระจันมาครับผมปืนใหญ่บางระจัน ลุยโลดออกโรงเลยพ่อหนุ่ม โอเค เปิดเกมมาครับผม ได้ยืนอยู่ที่สูงเลยข้ายืนอยู่ที่สูงกว่าเจ้า
มันจบแล้วอนาคิน ข้าอยู่บนที่สูงกว่า
location มันโอ้โหเหมาะเหลือเกินตรงนี้ มีคนซัดมีคนนัว อุ้ยไม่โดน นี่ขอแจมด้วยเลยแล้วกัน <laughs> ไม่ต้องอะไรเยอะผมเรียบร้อย <laughs> โทษทีพี่ชาย เจอปืนใหญ่บางระจันไปถึงกับหน้าไงเฮ้ยเข้ามาหาเราหรือเปล่าครับหลบก่อนหลบก่อน สำรวจดูด้านข้างมีเหมือนจะเห็นมีไฟ มีไฟด้วยต้องไปยืน หน้าผามุมนี้ครับผม แล้วก็ ตืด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 ยิงไปแล้วจ้า บูม <laughs> ไอ้เหี้ยใครรัดกูวะ <laughs> เขาคงบ่นนะฮะ ไปกำแพงเหรอเรียบร้อย โอเค <laughs> โอ้โห คืออยู่ครับได้อยู่ครับผม เฮ้ยอันดับหนึ่งเลยวะ <laughs> ตอนนี้อันดับหนึ่งอยู่ครับ ที่อุ๊ยเขามาล่าผมแล้ว ต้องไปเก็บที่ซ่อมอาวุธกับสลิงเพิ่มครับเพราะว่าอาวุธระยะไกลจะค่อนข้างใช้เยอะหน่อยตามล่าหาคนต่อ คนอยู่ที่ไหนเห็นแล้วครับผม โอ้ยยังไม่อุ๊ยอยู่ไกลจนสุดสายตาแต่ฉันเห็นนะเฮ้ยเราอาวุธระยะไกลด้วยกันเราอย่ามาซัดกันดิอย่ามาซัดกันเองเขาไล่ผมมาเลยวะแขนจัด กูแขนกูแขน เฮ้ย เอาแล้วเขาซัดผมแล้ว ถอยก่อนครับผม เอาอะไรติดอะไรเนี่ย ต้องไปหาที่สูงๆเล่นครับ แต่คนมันหายไปไหนหมดวะ ตรงนั้นมี2 คน สลิงผมหมดแล้วดิ ซัดเลยแล้วกันปืนใหญ่ <laughs> เชีย เป็นใครก็ร้อนครับผม ใครที่ไหนมาลาดกูวะ เป็นใครก็ร้อนครับผม มีตรงนี้หนึ่งตัว โดนไปดิโดน <laughs> โอ้ตาย เฮ้ย ที่หนึ่งเลย <laughs> ผมบอกเลยนะ ถ้าเกิดว่าผมเกิดทันเนี่ยบางระจันคงไม่แตก <laughs> ไหนอีกคนอยู่ไหน โอเคผมรอซ่อมวุธก่อนครับ ไหนเอ่ยไหนเอ่ย ตรงนั้นมีล่มของใครเอ่ยครับผม น่าจะมีการต่อสู้เกิดขึ้นหรือไม่เอ้ย มีครับ ยิงเลยกัน บูม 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 <laughs> เอ้ย ใจเย็นพี่ชาย โอ้ยสลิงหมดชิบหายละเดี๋ยวหิวเกาะก่อนหิวเกาะก่อนเข้ามานะครับ ไปก่อนจ้ะ ขอแวะหน่อย อุ้ย มาแล้วไปดีกว่า ถอยก่อนครับผม มีตรงนี้กี่ตัวเอ่ยอุ้ยเยอะเลยหวานละ โดนโดนเดี๋ยว <laughs> โดนโดน อุ้ยหมดกระสุนหมดมาสิมาเอาปืนใหญ่ยัดหน้า โดนครับผม โดน โดนอีก เอาลูกไฟไปกิน <laughs> โดน เออโอ้ย โอ้กูว่ากูมาเล่นถ้าเล่นโหมดนี้เล่นปืนใหญ่ดีกว่า ดาบสู้เขาไม่ได้ แต่ปืนใหญ่นี่ได้ค่ารัวๆ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ถอยก่อนครับผมถอยก่อน เอา <laughs> โอ้ แน่นอนจริงๆ ปืนใหญ่ผม ตรงนั้นมี ตรงนี้หมดหรือยังเอ่ยนี่น่าจะไม่มีแล้วครับ มี2ตัวเห็นเป้าหมายแล้ว มีคนเพิ่งเกิดอุ้ยใจเย็นพี่ ไปดีกว่า ตรงไหนมีเยอะ เอา <laughs> โอ้ เน้น last shot ครับผม เฮ้ยหมดแล้ว โอ้เสียดายไม่ได้คิวเลยอุ้ยหุ่นยนต์ ไปก่อนครับ เติมของก่อนเติมของก่อนเติมกระสุน ปืนใหญ่ก่อน มาลุยกันต่อ เฮ้ยหุ่นยนต์นายมันจะมาสู้ปืนใหญ่บางระจันเราได้เหรอ โอ้โหกูแค้นครับผม ระยะเผาขน ผมไม่เลยทีเดียว เอ้ยเอ้ย เอาไฟกินก่อน อุ้ยซ่อมอีกแล้ว นี่แหละครับปัญหาของอาวุธระยะไกลมัน กระสุนมันหมดเร็วนะ อุ้ยหนิง หนิงเปิด เอ้ย อ้าวไม่มีคน ไปไหนแล้ว มาสิหนิง มาสิ <laughs> เฮ้ยลูกพี่ถอยก่อนโอ้โหสลิงหมดชิบหายละ ไปละจ้า ต้องไปหาโอเค เกาะผมไม่เน้นแล้วกันผมเน้น อุ้ยโอเคเน้นหีบอาวุธแล้วกันครับ วาย ไปก่อนไปก่อนขอโทษขอโทษขอโทษ เอ้ย โอเคตรงนั้นมีน่าจะหลายตัวอยู่ครับ มี3ตัวตรงนี้ ดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่บาส ตรงนี้มี2ตัว มีอันติเทมูครับเรายิงข้ามเข้าไปทรายไม่ได้นะ เราต้องรอให้ทรายหมดก่อนแต่ทรายหมดแล้วก็น่าจะแตกไปแล้วครับ หาศัตรูต่อไปยิงทีนึงเฮ้ยโอ้ย ไปตรงนั้นดีกว่าคนเยอะ โอ้โหกระทุงหน้ากระแทกหน้าปืนใหญ่ปืนใหญ่โอ้โหไม่ได้คิวครับผมเสียดาย หมดเร็วจังอะ เอาหนิง หนิงเอาบ่โอ้เขาเอาครับผม ไปดีกว่าครับ save ก่อน save ชีวิตก่อน อยู่บนต้นไม้เขาเห็นเราหรือเปล่าน่าจะไม่เห็นอ่ะชิวๆได้ ผมว่าผมเปลี่ยนมาเล่นอาวุธระยะไกลดีกว่าวะ นี่แหละ ปืนใหญ่บางระจัน อาวุธที่ทุกคนคู่ควร เขาบวกกันตรงไหนวะ อ๋อข้างในเหรอ โดนครับผม มันจะโดนด้วยนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปก่อนครับ เฮ้ยเรียบร้อย <laughs> เรียบร้อย อ้าวโอเค ไฟเราก็ถือเป็นปืนใหญ่ของเราได้นะ มีด้านล่าง เฮ้ยอย่าทำผม เฮ้ย ไปก่อน แพรรี่โอเค
お前はもう死んでいる。何？
อุ้ยขอโทษเรียบร้อยโดน ส้นตีนไปเลย ขอโทษเราไม่ได้ตั้งใจจะใช้ส้นตีนเราฆ่านายนะแต่ว่า มึงก็สมควรแล้วแหละ <laughs> ต้องมาเติมของสักหน่อยละวาย อย่ายอมแล้วยอมแล้วถอยก่อนถอยก่อนของหมด โหมันเยอะเลยมึง บูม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  บูมโดนไข่ไหมเนี่ย โอ้ยหัวแดงครับหัวแดงเขาจ้องด้วยเดเขาจ้องจะเล่นผมมาเด เอา <laughs> โอเคได้อยู่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยผิวเหรออ้าวโดนดิ ที่กล่องมีลุม มีนะมีลุมปืนใหญ่ คืออะไรวะ <laughs> อ๋อรูนปืนใหญ่โอเคโอเคเดี๋ยวผมไปเก็บรูน โอ้ยแม่งวิ่งมาจากบ้านเลย นู่นนู่นนู่นไปซัดกันนู่นอย่ามาตีผม ผมแค่คนผ่านมา ผมแค่จะมาช่วยบางระจัน โอเค <laughs> เอาไปก่อน เรียบร้อย <laughs> เย็ดเค กูที่หนึ่งด้วย <laughs> ผมบอกเลย นะถ้ากูเกิดทันอ่ะบางระจันไม่แตก แหม ตึงพลังของปืนใหญ่วะพลังของปืนใหญ่บางระจันครับผม <laughs> โอ้โหไม่ธรรมดา
เลี้ยวอย่ามัวแต่เฟี้ยวเดี๋ยวได้มีเคลียร์เปิดไฟเลี้ยวไม่ทำให้พ่อตายเปิดไฟเลี้ยวด้วย